ริมฝีปากเนี่ยมีความชุ่มชื้นทันที สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้ทุกคนสังเกตก่อนเลยดีกว่าว่าในหน้านีน่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรแปลกแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่า อ่ะหมุนให้ดูนิดนึง <laughs> ไม่รู้ทุกคนสังเกตออกไหมนะคะ เฉลยเลยละกันนีน่าไปฉีดฟิลเลอร์ปากมานะคะ คือสมมุติถ้าใครติดตามใน IG Story ต่างๆ ที่เห็นนีน่าอัปเดตแบบประจำๆก็อาจจะพอสังเกตมาประมาณสัก 2-3 week นะคะ วันนี้เนี่ยวันที่นีน่าถ่ายนะคะ เป็นวันครบรอบ 3 week พอดีเป๊ะ นับจากวันที่นีน่าไปฉีดฟิลเลอร์ปากมานะคะ เกริ่นก่อนเลยตอนนี้ทุกคนอาจจะงงว่านีน่าไปฉีดทำไมใช่ไหมตัวนีน่าเองนะคะ ก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะต้องแบบฉีดฟิลเลอร์ปาก เพราะว่ารู้สึกโอเคกับรูปปากตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ปากค่อนข้างหนาอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นคนริมฝีปากบาง แล้วมี perception ว่าการฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยคือการทำให้ปากดูหนาขึ้น ดูแบบเซ็กซี่ ดูแบบแองเจลีนาโจลี่แบบ อย่างนี้มากยิ่งขึ้น แล้วเราก็แบบแอบแบบกลัวตื่นเต้นเล็กน้อยจากการที่แบบจะต้องฉีดฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวว่าพลาดกลัวว่าจะไม่สวยอะไรเงี้ย แต่ว่าพออายุมากขึ้น อันนี้พูดจริงๆเลย รู้สึกได้เลยว่าริมฝีปากตัวเองบางขึ้นเล็กน้อย แต่ที่สำคัญเป็นจุดที่แบบ pain point นะคะ ก็คือเรารู้ว่าเรามีร่องริมฝีปากเยอะอยู่แล้ว พออายุมากขึ้นเนี่ยไอ้ร่องต่างๆเราเนี่ยก็ลึกมากยิ่งขึ้นทำให้เวลานีน่าลงลิปอะค่ะบางทีมันจะแบบเข้าไปอยู่ในร่องริมฝีปากเหล่านั้น แล้วเวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายงานลิปสติกเนี่ยเวลาถ่ายชัดๆอะมันเห็นแบบชัดเจนเลยนะว่าเรามีร่องเหมือนแบบเป็นปากคนแก่อย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ายังไงดีก็เลยไปทำการ research มานะคะแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์ปากในสมัยนี้นะการฉีดฟิลเลอร์ปากไม่จำเป็นว่าจะต้องเปลี่ยนรูปปากเสมอไป อาจจะเปลี่ยนนิดนึงให้ดูแบบธรรมชาตินะคะ แต่ point สำคัญคือทำให้ริมฝีปากมีความชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็เติมเต็มพวกร่องต่างๆที่ปกติเรามี แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะปรับรูปนิดหน่อย แต่ว่ายังดูเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็ไปเจอนะคะว่าคุณหมอเมฆนะคะ หรือว่าที่ Doctor Mek Clinic เนี่ยท่านเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านฉีดฟิลเลอร์ โดยเฉพาะแล้วก็เป็นหนึ่งในมือหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราจะไปปรึกษาคุณหมอเมฆดูว่าแบบเอ้ยในเคสแบบเราเนี่ยเราจะฉีดได้หรือเปล่า อยากได้ความธรรมชาติสุดๆเนี่ยทำได้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะผ่านมา3 week เต็มๆนับจากวันฉีดนะคะ ต้องบอกว่านีน่ารู้สึก happy มากปลื้มมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคิดถูกนะคะ ที่ตัดสินใจไปฉีดกับคุณหมอเมฆนะคะ รู้สึกว่าแบบธรรมชาติมาก แล้วก็เวลาทาปากเนี่ยสวยขึ้นจริงๆนะ แล้วก็วันนี้ก็เลยจะพาย้อนกลับไปดูประสบการณ์ของนีน่านะคะ ว่าตอนที่เจอคุณหมอคุณหมอแนะนำยังไง ตอนที่ฉีดเจ็บไหมแล้วฉีดเสร็จปุ๊บบวมขนาดไหน แล้วระหว่าง3 week ที่ผ่านมานะคะ มันมีอาการบวมลดลงยังไงบ้างจนมาถึงวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่แบบ 100% สมบูรณ์นะคะ ไม่บวมแล้วนะคะ ก็ไปดู before after กัน แล้วก็ดูประสบการณ์ของนีน่าทั้งหมดทั้งมวลกันเลยค่ะ
ฮัลโหล มาเจอกันในรถนะคะ นีน่าตื่นเต้นมากตอนนี้นีน่ากำลังเดินทางนะคะ ไปปรึกษาคุณหมอที่เก่งเรื่อง lip filler มากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยเลยนะ นั่นก็คือคุณหมอเมฆนะคะ เดี๋ยวเราจะตรงไปที่Doctor Mek Clinic นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปขับรถต่อก่อนนะคะ ไปเจอกันที่คลินิกค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ Doctor Mek Clinic สาขาสเตเดียมวันเนี่ยจะบอกว่าสะดวกมากๆนะ สามารถจอดรถได้ที่ตรงลานจอดรถสเตเดียมวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค เรียบร้อย โอเคค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ตื่นเต้นแล้วอะทุกคน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรบกวนกรอกประวัติข้อมูลคนไข้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณนีน่าสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ <laughs> อันแรกเลยก็คือจากคนที่ไม่เคยฉีดปากเลยอะค่ะ
อืม อืม
ปกติการฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยมีกี่แบบ แล้วก็สมมุติถ้าอย่างนีน่าเนี่ยต้องการความเป็นธรรมชาติแบบสูงๆเลยเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
สามารถทำได้ไหมคะ
ครับผม ทำได้ครับทำได้คือผมเริ่มคำถามแรกก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
การฉีดปากอ่ะส่วนมากเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3รูปทรงอะไรประมาณนี้
ค่ะ สามรูปทรงค่ะ
รูปทรงแรกก็คืออย่างที่คุณนีน่าน่าจะชอบก็คือ classy lip classy lip ก็เปรียบเสมือนเหมือนว่าเราเน้นธรรมชาติครับเราไม่ต้องการปรับแต่งรูปทรงอะไรให้มากมายเราต้องการให้ริมฝีปากมันดูชัดขึ้น
อ่า ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มุมปากไม่ตกทำให้
อ่า
ร่องของมุมปากหายไปนั่นคือรูปแบบแรกคือ
ค่ะ อ๋อ
classy ผมว่า
คือร่องแบบที่มันแห้งๆดูเหี่ยวๆอย่างเงี้ยมันดูเติมเต็มขึ้น
อ่า แห้งๆใช่ครับ ใช่ ถูกต้องนี่คือรูปแบบที่คนไข้มาหาผมทำเยอะนะครับรูปแบบที่2ก็จะเป็นแบบสายฝอหน่อยหรือว่า sexy lip sexy lip คือตามชื่อเลยครับเต็ม
อ่า ค่ะค่ะ อืม อ๋อ แอนเจลิน่าโจลี
<laughs> ใช่ครับอะไรประมาณนั้นเน้นให้มี
อ่า
volume มีปริมาตรทรงปากที่ชัดขึ้นหนาขึ้นอะไรประมาณนี้ส่วนรูปแบบที่3ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่วัยรุ่นสมัยเนี่ยทำกันเยอะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
cherry lip นะครับ
เชอรี่ลิป
cherry lip ก็เปรียบเสมือนว่ามีตรงกลางริมฝีปากบนเนี่ยชัด มีกระจับชัดเจนแล้วก็ริมืฝีปากล่างมีเหมือนว่าก้นเด็กสองตุ่มข้างล่างอะไรประมาณนี้
อืม อ ม อ๋อก็จะดูแบบน่ารักน่ารักนิดนึง
ใช่ ใช่ก็เป็นอีกรูปทรงหนึ่งที่คนไข้ชอบ
อ๋อต่อไปนะคะ แล้วก็อย่างถ้าคุณหมอดูรูปปากนี้หน้าอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวชอบแบบธรรมชาติอยู่แล้วแหละ
ครับ อืม ครับผม
แล้วถ้าคุณหมอดูแล้ววิเคราะห์แล้วคุณหมอแนะนำค่ะ
อ่า ครับ ครับ ผมมองว่ารูปแบบที่น่าจะเหมาะคุณนีน่าก็คือ
ค่ะ
classy นี่แหละ
โอเคค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณนีน่าก็น่าจะชอบแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าของคุณนีน่าเนี่ยก็ปากคือชัดอยู่แล้วไม่
ค่ะค่ะ อือฮึ อืม ไม่ได้ปากบางค่ะ
ได้บางมากแล้วก็ไม่ได้ดูคว่ำมากไม่ได้ดูแบบทรงไม่ชัดดังนั้นผมมองว่ารูปปากเดิมของคุณนีน่ามันดีอยู่แล้วเราเน้นให้มันดูแบบ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไม่คว่ำจากด้านข้างมุมปากของคนเราครับเมื่ออายุเยอะขึ้น
อือฮึ อือฮึ
มันจะตกลงมันจะคว่ำลง
อ๋อถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ตอนวัยรุ่นไม่ได้ตกเดี๋ยวมันจะตกเอง
ไม่ ได้ตกใช่แต่มันก็จะตกลงทุกวันเพราะว่าด้วยหลากหลายอย่างของใบหน้านะครับทำให้มุมปากมันร่วงลงดังนั้นเราก็แค่เติมเข้าไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อโอเค
รวมถึงริมฝีปากที่มันแตกแตกแตกผมเชื่อว่าทุกคนเป็นหมดแหละ
เนี่ยอันเนี้ยนีน่าว่าน่าจะเหมาะมากทาลิปสวยคือไม่จำเป็นว่าต้องเปลี่ยนรูปปากแต่ว่าทำให้เราแบบแต่งหน้าแล้วดูสวยขึ้นดูปากแบบชุ่มชื้นงั้นก็ดีใจว่า
นะครับ <laughs> นี่แหละ ใช่ครับ อา ใช่ครับใช่ครับสบายใจขึ้นอีกแล้วเนาะ
สบายใจขึ้นอีกหนึ่งระดับพอคุณหมอบอกว่านีน่าก็เหมาะกับ
<laughs> สบายใจขึ้นอีกแล้ว
Classy ด้วยการเลือกชนิดยี่ห้อ
ใช่ใช่ครับ อืม อืม
ของฟิลเลอร์เนี่ยค่ะสำคัญยังไงบ้างแล้วเรามีแบบให้เลือกเยอะขนาดไหน
ครับผม อืม คือตอนนี้มันต้องบอกเป็นไฮไลท์เลยการเลือกผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าฟิลเลอร์มีมากมายหลายหลายแบรนด์ก่อนเลยแล้วก็ในแต่ละแบรนด์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีหลากหลายชนิด
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย เพิ่งไม่กี่เดือน
ค่ะ
ที่ผ่านมาดีกว่า
ค่ะ
เราได้มีประเทศไทยได้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
อ๋อ
ขึ้นมา ในประเทศไทยเลยเพื่อเอาไว้ฉีดปากโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะค่ะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ฉีดปากโดยเฉพาะเลย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์หลากหลายก็จริง
อ๋อ
แต่ไม่มีตัวไหนนะครับที่เอาไว้ฉีดปากโดยเฉพาะ
ค่ะ อ๋อเหมือนกับว่าฟิลเลอร์ทั่วไปก็คือสามารถฉีดได้ทุกส่วนไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงว่าอันไหนปากอันไหนหน้าอะไรอย่างงี้
อืม ได้ทุกส่วนครับ อา ใช่ๆถูกต้องครับมีหลากหลายส่วนไม่ว่าจะเอาไปฉีดขมับฉีดหน้าผากฉีดกระ
อ๋อ อ่าฮะ ที่นี้นะเคยฉีดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค่ะ
คางหรืออะไรอย่างงี้ใช่ครับแต่ว่าในแต่ละตัวของเขาอะครับก็จะเหมาะกับหลากหลายตำแหน่งใช่แต่มันยังไม่มีจุดใดเลยที่เขาบอกว่าเอามาเพื่อฉีดปากโดยเฉพาะ
อือฮะ ค่ะ ส่วนค่ะค่ะ อ๋ออันนี้เป็นตัวแรก
นี่คือตัวแรกของ
อือฮึ
แทบจะบอกของโลกเลยก็ได้นะใช่ครับ
ค่ะอ๋ออย่างนี้ก็ดี
ดังนั้น เนี่ยผมถึงบอกวันนี้นะมาได้จังหวะพอดีเลยครับ <chuckles> ใช่ครับ
<laughs> ดีใจ <laughs> มีความแตกต่างกันที่แบบเป็นฟิลเลอร์สำหรับ
อืม
lip โดยเฉพาะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเป็น Kysse ใช่ไหมคะของ Kysse Filler
อืม ครับผม ใช่ครับ Resident Kiss อา
มันดีกว่าการที่เราใช้ฟิลเลอร์ทั่วไป
อา อา
ของใบหน้ายังไงคะ
ใช่ การที่ผมเอาผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมาฉีดปากนะครับข้อแตกต่างหนึ่งคือข้อแรกเลยคือไม่บวมผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแทบจะที่สุดเลยเนาะปกติอะครับการฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยหลังฉีดเสร็จอะมันจะบวมเจ่อฉึกแล้วคนไข้จะตกใจพอตกใจปุ๊บจะรู้สึกว่าอ้าวไหนเราไม่ได้ต้องการให้มันดูหนาขึ้น
ค่ะ อ๋อ โอเค ค่ะ อือฮึ อืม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  ขนาดนั้นอือฮึ
กลับกลายเป็นว่ามันบวมมันก็เลยทำให้ดูวิตกกังวลแต่พอตัวเนี้ยฉีดเข้าไปอะครับหลังทำจะไม่บวมเลย
ค่ะ อืมอืม อ๋อเหรอคะ
ดีมากนี่ต้องบอกเลิศมากนะครับนี่ข้อแรกเลยคือไม่บวมข้อที่2 อย่างที่ผมบอกว่าอัตราการช้ำการบีดเขียวอะไรอย่างงี้ก็น้อย
<laughs> ค่ะ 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 อ๋อ
นะครับเพราะว่าปกติการที่เราโดนเข็มเข้าไป
โอเค ค่ะ
ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนมันก็ต้องช้ำได้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยช้ำน้อย
ค่ะค่ะ อ๋อ
นะครับ
โอเค
รูป3ข้อที่3นี่คือการจัดทรงรูปแบบทรงเนี่ยส่วนมากปากเมื่อเราฉีดเข้าไปอะครับมันอาจจะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทรงตามที่เราต้องการมากแต่ตัวเนี้ยตามประสบการณ์ที่ผมใช้อะมันได้ทรงตามที่ผมจินตนาการเอาไว้ตามที่ผมคิดไว้เลยว่ามันควรจะเป็นรูปแบบแบบเนี้ยเพราะว่า
ต้องการอ่าฮะ ค่ะ อ๋อ อือฮึ อือฮึ
มันล้อไปกับข้อแรกคือมันไม่ค่อยบวม
อ๋อโอเคค่ะ
เห็นไหมครับใช่พอมันไม่บวมเสร็จปุ๊บทรงที่หลังจากทำเนี่ยมันก็เลยออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับตาม
ค่ะ อ๋อก็ง่ายสำหรับแพทย์ด้วยอ๋อ
มากเลยครับก็เลยดีมากๆเลย
โอเค อ๋อ
นะครับข้อที่4ที่หลักๆเลยก็คือผิวสัมผัสไม่มีใครฉีดอยากฉีดฟิลเลอร์ปากไปแล้วไปรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรเป็นก้อนๆแข็งๆบวมๆที่แบบของคนไข้บอกเลยว่าเอ๊ะมันดูเป็นธรรมชาติมากจะไม่ได้
โอเคค่ะ ค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะเวลาจับ ค่ะ เนื้อสัมผัสเหมือนริมฝีปากเราเลย
ใช่เหมือน ริมฝีปากเราเลยครับไม่รู้สึกว่ามันเป็นก้อนไม่รู้สึกมันเป็นตัวเนื้อเจลฟิลเลอร์ไม่ค่อยไม่มี
อืม ค่ะ
feeling อันนั้นเลยนี่คือข้อดีอีกมากๆอีกข้อหนึ่งนะครับ
อ๋อโอเค อ๋อก็ธรรมชาติอะถ้าว่าไงธรรมชาติสำหรับปากโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับดีมาก
โอ้ดีเลยค่ะอย่างนี้ก็วันนี้ก็คือคุณหมอตั้งใจว่าจะใช้ตัว
อือฮึ
Kysse ตัวนี้ให้นีน่าอยู่แล้ว
ใช่เลยครับวันนี้ผมมาเพื่อฉีดใส่คุณนีน่าเลย <chuckles> ครับผมอืม
อ๋อโอเค ได้ค่ะ คราวนี้เนี่ยเรื่องอันตรายอื่นๆอย่างนี้น่าเคยไป
อืมอืมอืม
research มาบางทีแบบบางเจ้าสลายตัวไม่หมด
ใช่ครับ อืมอืมอืม
ทำให้รูปปากแบบเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องระวังอะไรยังไงไหมคะ
อืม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  คือถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้
ค่ะ
นะครับไม่มีใครเราคงไม่มีใครอยากเอาฉีดยาหิ้วยาปลอมมา
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าเราศึกษาคลินิกที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาซื้อยามาจากบริษัทยาโดยตรงเนี่ยอันนี้ตัดเรื่องว่าตกค้างใช่ตัดเรื่องไหลย้อยออกไปได้เลยครับเพราะไม่ว่าจะข่าวหลากหลายที่ออกมาเช่น
ค่ะ ไม่มีแน่นอน อ๋อ ค่ะ
เป็นก้อนไม่สลายไหลย้อยรวมถึงบวมเต่งออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือผมมั่นใจว่าเขามาจากฟิลเลอร์ปลอมหมดเลยคุณนีน่าผมฉีดมาเกือบ10
อ๋อโอเคโอเค
ปีแล้วอะครับผมไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เลย
ค่ะ เห็นเห็นกำแพงที่คลินิกคุณหมอแล้วค่ะแบบโอ้โหเยอะมาก
เออใช่ครับ ผมฉีดเยอะมากเราไม่เยอะมากจนไม่เราไม่เคยมีปัญหาเรื่องที่ใครมาหาเราด้วยว่าเอ้ยหมอทำไมมันดูเป็นก้อนไม่สลายหรือว่าไหลย้อยไม่มีไม่มีแน่นอนครับ
อ๋อโอเค ค่ะ ไหลย้อยอืมอืมอืมอย่างนี้แสดงว่าปัญหาที่เราอ่านอ่านมาแล้วเจอว่ามันน่ากลัวเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการที่ฟิลเลอร์ปลอม
อา ปลอมใช่ครับสบายแล้วล่ะสบายใจแล้วล่ะ
สบายใจนะคะทุกคน อย่าฉีดปากนี้สามารถทำได้โอเคอันนี้ทุกคนน่าจะอยากทราบก็จะถามเรื่อง downtime ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าเราจะมีความรู้สึกว่ามันบวมๆชึงๆประมาณสัก1วัน
ครับอืม อืม อืมอืมอืม ใช่ครับ
แล้ว downtime หมายความว่าสมมติอย่างนีน่าเนี่ยจะต้องออกอีเวนต์หรือถ่ายงานเนี่ยค่ะนีน่าควรเว้นหลังจากฉีดนานไหมคะ
อาอา อา ผมปกติอะผมพูดถึงตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวที่ออกมาเพื่อฉีดปากอันนี้ downtime นานผมว่าประมาณเกือบ2อาทิตย์เลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อ๋อโอเค
ผมว่ามี2 อาทิตย์อะมีแบบที่ต้องแบบมันเจอชึงจนแบบเราไม่ชอบอะใช่มันจะดูบวมแต่ตัวเนี้ยครับ
มันจะไม่ปกติอะฮะ ค่ะ
ผมว่าพักเต็มที่ก็3วันก็กลับไปใช้ชีวิตปกติได้แล้วแต่คำว่าใช่คำว่า3วันของผมนี่คือมันแค่บวมฉึ่งเล็กน้อยนะผมใช้คำว่าเล็กน้อยนะครับแต่พอหมด
อ๋อ คือก็จะกลับมาสวยงาม ค่ะค่ะ ค่ะ
day 3หรือหมดอาทิตย์หนึ่งโอ้โหผมเชื่อว่าปกติเหมือนคนไม่รู้เรื่องเลยซ้ำว่าเราฉีดอะไรมาใช่ครับ
ค่ะ อ๋อ โอเค
แต่ถามว่าฉีดเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นต้องพักงานไหมเพราะว่าปากมันดูฉึ่งดูบวมเลยแบบต้องพักงานเพราะไม่อยากให้เพื่อนรู้อันนี้ผมตอบเลยนะครับว่าไม่ผมว่าไม่จำเป็นครับเพราะว่าประสบการณ์คือผมอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
follow up คนไข้ผมตลอด
ค่ะ
หลังทำเสร็จปุ๊บผมให้คนไข้ถ่ายรูปมา1วันตลอด
ค่ะ
ผมไม่เคยเจอเคสไหนที่แบบหลังฉีดแล้วดูแบบบวมฉิงประหลาดดูแบบจนเป็นต้องแบบเจอผู้เจอคนไม่ได้อันนี้ผมเชื่อว่าไม่ผมเชื่อว่าหลากหลายคนไม่จำเป็นต้องพักฟื้นแต่ถ้าว่ากลัวมากพักฟื้นแค่2-3วันก็พอแล้วครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อโอเค ค่ะ โอเค ก็พอ
ใช่ครับ
แล้วหลังจาก3 วันมันก็จะแบบได้รูปสวยงามแบบ100% แบบที่เราอยากได้ประมาณนั้น
อ่า อะไรประมาณนั้นครับแต่ก็ถ้าเกิดอยากเขาว่าได้รูปทรงตามที่ผมวางเอาไว้เลยอาจจะรอวันเดย์ที่7ก็ได้ครับหลัง 7วันแรกดีกว่า
อ่าฮะ อ๋อโอเค แต่ 3 วันเนี่ยคือสามารถใช้ชีวิตได้ปก่ติที่สุดแต่หลังจาก7
ใช ใช่ใช่ใช่
วันจะได้รูปแบบ
อะไรที่ต้องการอะไรประมาณนั้นใช่
100%ตามที่คุณหมอต้องการเราต้องการแล้วอยู่ได้นานขนาดไหนคะคุณหมอ
ตัวนี้อยู่ได้นาน1 ปีเลยนะ
อ๋อโอเค
ปกติอะปากครับต้องบอกว่ามันเป็น area ที่ไปไว
อือฮึค่ะ
ปกติอะบางคนฉีดได้3 เดือน6 เดือนหายแล้ว
หายแล้ว
สาดเจ็บตัวเต็มใจตั้งนานใช่ไหมใช่แต่ตอนนี้อยู่ได้นานถึง1
ใช่ใช่
ปีเลย
อ๋อโอเคดีโอ้ยต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะเดี๋
นะครับ ยินดีครับขอบคุณเช่นกันครับ
ยวขั้นตอนต่อไปต้องยังไงต่อนี่คือตัดสินใจแล้วนะคะว่าทำแน่นอนวันนี้นะคะคือยังไม่ได้บอกเพื่อนเมื่อกี้บอกว่าเออเดี๋ยวเราจะมาปรึกษาแล้วมาคุยกับคุณหมอเมฆแต่เดี๋ยวเราทำเลยดีกว่าค่ะเรารู้สึกเราสบายใจแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ได้รูปเป็นแบบธรรมชาติอย่างที่เนี้ยเป็นแล้วก็
<laughs> เดี๋ยวเราคุยก่อนเนี่ย สบายสบายครับใช่ครับ อืม อืม
วันสองวันนี้เราอาจจะรู้สึกนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ใช้ชีวิตปกติได้เลยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปต้องยังไงต่อบ้างคะ
ใช่ครับ 2-3 วันแรกอาจจะรู้สึกใช่ใช่ เดี๋ยวเราไป คลีน
อันนี้กำลังโปะยาชาอยู่นะคะทุกคนนวดนวด แค่นี้ก็เริ่มชาแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ เมื่อกี้นี้น่าลงไป2ตัวนะคะวันแรกลงไปแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เช็ดออกก็เริ่มรู้สึกชาแล้วนะคะแล้วอันนี้ลงตัวที่2นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะ speed คุณหมอบอลจะเร็วกว่านะคะมันก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าชา พอสมควรรู้สึกเวลาพูดอะปากแบบ เจอแต่เดี๋ยวคงชาขึ้นอีกค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วเร็วมากใช้เวลาฉีดประมาณสักไม่เกิน5นาทีนะคะแล้วก็ตอนที่ฉีดเนี่ยความรู้สึกนะคือมีความเจ็บลึกๆนิดนึงคือบางจุดเท่านั้นนะแต่ส่วนใหญ่อะคือจะแทบไม่เจ็บไอ้เจ็บลึกๆเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนมดกัดแบบจืดๆจืดๆอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็คุณหมอเมฆแบบมือเบามากแล้วก็ทำให้นีน่าสบายใจคือการให้เราดูระหว่างทำไปเรื่อยๆ อย่างเช่นว่าฉีดด้านแรกให้เราดูเปรียบเทียบ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็เห็นอย่างที่เห็นนะคะ คือรู้สึกชอบมาก นี่คุณหมอบอกว่ายังบวมอยู่นิดนึง ผ่านไป3วันมันจะดีมากๆ แล้วก็ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์
ใช่ครับก็จะดีขึ้นมาก
จะ 100% perfect เป็นรูปแบบตามที่คุณหมอต้องการนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอเมฆมากๆนีน่า
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณนีน่าครับ
ภูมิใจพอใจมาก แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์อีกประมาณสัก2อาทิตย์กว่านะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับบ้านไปหาลูก
<laughs> น่าจะกลับพร้อมกันไปหาลูกกันไงก็
ไปหาลูกเหมือนกันค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันค่ะค่ะ
ครับ ครับเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์ปากครั้งแรกของนีน่านะคะ ทุกคนเห็นแบบบรรยากาศจริงๆ แล้วก็ความตื่นเต้นของนีน่าจริงๆนะวันนั้นเลยนะคะ แล้วในวันนี้นะคะก็ผ่านมา 3 อาทิตย์เต็มๆ ก็เห็นเลยนะว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าลดบวมลงจากวันนั้นเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติอย่างที่บอกว่านีน่า happy มากๆจริงๆนะคะเนี่ยขออนุญาตแบบรวบรวมและการรายละเอียดว่าก่อนที่เนี่ยจะตัดสินใจไปทำเนี่ยแล้วก็จนถึงวันนี้นีน่ารู้สึกว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สาวๆหรือว่าทุกคนที่ดูนีน่าอยู่ตอนนี้กำลังมองหาก่อนที่เราจะไปฉีดฟิลเลอร์นะคะ อย่างแรกนีน่าว่าทุกคนควรศึกษาเรื่องคุณหมอค่ะนีน่าว่าฝีมือคุณหมออ่ะเป็นข้อสำคัญอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ อย่างตัวนีน่าเนี่ยไว้ใจคุณหมอเมฆตามที่บอกว่าก่อนที่จะไปหานีน่าแอบ research มาแล้วนะคะว่าคุณหมอเมฆเนี่ยเป็นหนึ่งในมืออันดับต้นๆของประเทศไทยในการฉีดฟิลเลอร์เลย เพราะฉะนั้นก็มีความสบายใจนะคะ แล้วเวลาไปถึงคลินิกก็เห็นเลยแหละว่าคลินิกดร.เมฆเนี่ยก็เป็นคลินิกที่ได้รับการไว้วางใจจากทั้งเซเลบดาราหลากหลายท่านนะคะไปฉีดกับคุณหมอ แล้วก็ตัวคลินิกเองเนี่ยก็ได้รับรางวัลการันตีหลากหลายอันแล้วด้วยนะคะ รวมถึงรางวัลที่เป็นยอดฉีดฟิลเลอร์สูงสุดในประเทศไทยนะคะ 4 ปีซ้อนด้วยกัน อันนี้เราก็สบายใจไปอีกหนึ่งเปราะว่าคุณหมอเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนว่าฝีมือต้องดีมากแน่นอนนะคะ ส่วนอันที่2ที่เราต้องศึกษานะคะ นั่นก็คือยี่ห้อหรือว่าแบรนด์ของตัวฟิลเลอร์นั้นๆนะคะอย่างตัวนีน่าเองนะคะเลือก Kysse นะคะเป็นของ Kysse ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขาออกแบบฟิลเลอร์มาเพื่อใช้กับริมฝีปากโดยเฉพาะ มันจะออกมาแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุด คุณหมอเมฆก็บอกเองนะคะว่าจะใช้ตัวนี้ให้นีน่าเพราะนีน่าต้องการความเป็นธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบโจทย์นีน่ามากๆ แล้วก็ตัว Kysse นะคะเขามีคุณสมบัติเป็น 2 in 1 คุณหมอบอกว่าจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากด้วย รวมถึงช่วยสร้างรูปปากให้แบบมีทรงที่แบบสวยขึ้นได้ด้วยไปในเวลาพร้อมๆกัน อันที่3นะคะตัวฟิลเลอร์ตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้ามาจากประเทศสวีเดน โดยบริษัทแกลเดอร์มาประเทศไทยนะคะ ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยเป็นนานาชาติระดับโลกแล้วเรียบร้อย แล้วก็เป็นฟิลเลอร์ที่นิยมนะคะในหลากหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปในออสเตรเลียหรือว่าในเอเชียเองนะคะ ก็ใช้ของ Kysse เหมือนกัน แล้วก็ยังมีข้อดีในเรื่องผลสำรวจค่ะของคนไข้หรือว่าคนที่ใช้ฟิลเลอร์ของ Kysse นะคะว่า 100% ของผู้ที่ฉีดฟิลเลอร์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมีความพึงพอใจ แล้วก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ของตัวเองเนี่ยออกมาดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งก็ตอบโจทย์นีน่ามากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผลลัพธ์นะคะ สามารถอยู่ได้ยาวๆถึง 1 ปีเต็มนะคะ ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ยาวเลย 1 ปี แล้วก็สุดท้ายนะคะ ทุกคนสามารถลองดูเครื่องหมายสแตมป์หน้าคลินิกนะคะ เป็นของ Kysse เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว certify ว่าคลินิกนี้นะคะ ใช้ Kysse ของแท้ แล้วก็รวมถึงแพทย์ของคลินิกนั้นๆนะคะ ได้รับการ training การฉีดฟิลเลอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ จากทาง Galderma นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อ 2 นั่นเองนะคะ นั่นก็คือยี่ห้อของตัวฟิลเลอร์ ส่วนข้อ 3 นะคะ นั่นก็คือจริงๆก็ย้อนกลับไปที่คุณหมอนั่นแหละเนี่ยรู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณหมอเมฆไปแล้วอะแล้วคุณหมอก็แบบวิเคราะห์ แล้วก็แนะนำได้ตรงใจนีน่ามากก็คือเป็นรูปปากที่ดูธรรมชาติที่สุด คือจะไม่ได้เปลี่ยนรูปปากอะไรเราเยอะมากนะคะ คงไว้ซึ่งรูปปากแบบเดิม แต่ว่าจะเติมเนื้อปากเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ให้ทรงมันดูแบบธรรมชาติแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นแต่เราจะเน้นเรื่องให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยปราศจากพวกริ้วรอยร่องลึกต่างๆ ที่นีน่าเป็นกังวล รู้สึกว่าอยากได้รูปทรงปากตัวเองเป็นยังไงอะค่ะ ปรึกษาคุณหมออย่าแบบรู้สึกเกรงใจคุณหมอว่าแบบคุณหมออยากทำให้แบบนี้ แต่เราไม่มั่นใจแบบนี้ เราก็ควรจะยืนยันไปว่าแบบเฮ้ยเราต้องใช้ชีวิตกับปากอันเนี้ยไปอีก1ปี เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบเป็นทรงที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเอง แล้วนีน่าก็รู้สึก happy ตามที่บอกทุกคนไปนะคะ แล้วก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ว่าตอนฉีดเนี่ยเจ็บนิดเดียวนะคะ จะรู้สึกว่าเหมือนเข็มแบบเข้าไปลึกๆอะนิดหน่อย แต่ว่าตอนที่จิ้มไปไม่เจ็บเลย เพราะว่าเรามียาชานะคะ แล้วก็จริงๆใช้เวลาการโปะยาชารอให้ปากชาเนี่ยแอบนานกว่าตอนที่ฉีดจริงๆอีกนะคะ ก็คือแป๊บเดียวจริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นดูแลตัวเองง่ายมากนะคะ คือ 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยยังห้ามเราแต่งหน้าอะไรใดๆนะคะ แล้วก็พยายามหาแบบน้ำแข็งหรืออะไรประคบเย็นไว้ก่อนเพื่อลดความบวมนะคะ แล้วก็ผ่านไป 24 ชั่วโมงก็สามารถแต่งหน้าแต่งปากได้ปกติแล้ว แล้วก็ 48 ชั่วโมงแรกนะคะ เขาแนะนำว่าอย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักนะคะ แล้วก็พยายามอย่านวดหรืออย่ากดบริเวณริมฝีปากของเราเองนะคะ แล้วก็เลี่ยงไปที่ในอุณหภูมิร้อนๆ เช่นซาวน่าหรือว่า steam นะคะ แล้วก็พยายามเลี่ยงการทานอาหารร้อนจัดหรือว่าเผ็ดจัดนะคะ แค่นี้เองนะคะ 48 ชั่วโมงแรกหลังจาก 48 ชั่วโมงแรกปุ๊บ สามารถทำทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการ จะบอกว่าวันนั้นนะคะ พอเนี่ยฉีดเสร็จปุ๊บ นีน่าแวะไปทานข้าวข้างๆ <laughs> ข้างๆคลินิกนะคะ ก็ทานได้ปกติจะมีรู้สึกบวมๆบ้าง อาจจะเป็นเพราะยาชาที่รู้สึกว่าปากยังแบบหนาๆอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเม้มริมฝีปากเนี้ย ได้ไม่สุดนะตอนนั้นนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆพวกพนักงานอะไรเงี้ยก็ทำหน้าปกตินะ คือเนี่ยรู้สึกว่ารูปปากของเรา มันไม่ได้ดูหนาจนเกินไป โอเค อาจจะบวมกว่าปกติที่เป็นเราเอง เราอาจจะรู้สึกเอง แต่ว่าคนภายนอกที่เขาไม่เคยเจอเรามาก่อนน่ะ เขาจะไม่รู้สึกว่าแบบคนนี้เพิ่งไปฉีดปากมา คือมันดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆจริงๆอะนะคะ มันก็จะมีอาการบวมแบบนั้น แล้วก็นีน่าก็ขับรถกลับบ้านเองได้เลย เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าดูแลตัวเองง่ายมาก แล้วก็ อาการเจ็บหลังจากนั้นอะคือแทบไม่มีอาจจะมีระบมระบมบ้างภายใน 2-3 วันแรกนะคะ หลังจากนั้นก็ปกติมาก โอเค เดี๋ยวนี้น่าจะขึ้นภาพนะคะ before after ให้ดู เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูทีละภาพก่อนละกัน อันนี้คือภาพนะคะหลังจากฉีดทันทีนะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ริมฝีปากจะบวมมากที่สุด มันจะบวมตรงขอบๆแล้วมีความแดงๆเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือวันที่นีน่าแบบแอบไปกินข้าวข้างๆคลินิก ตามที่บอกว่าพนักงานอะไรก็ดูไม่ตกใจกับปากนีน่านะคะ เพราะว่ามันดูธรรมชาติมากๆนะคะ หลังจากนั้นวันที่2นะคะ ก็ยังมีความบวมหน่อยแต่ว่าจะไม่แดงแล้วนะคะ วันนั้นเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเวลาเม้มปากอะจะรู้สึกแปลกๆนิดนึง จะรู้สึกไม่ค่อยชิน เพราะว่าคุณหมอจะเน้นฉีดบริเวณตรงกลางตรงกระจับริมฝีปากเยอะหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเม้มเราจะรู้สึกว่ามันหนาๆผิดปกตินะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรความเจ็บก็คือลดลงเยอะมากนะคะ สามีก็อาจจะทักนิดนึงว่าแบบรูปปากดูเจ๋อมากยิ่งขึ้นนะ อาจจะดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น แต่ว่าเราก็แบบรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวมันจะลดกว่านี้อีกนะคะ คุณสามีอะไรเงี้ย วันที่3วันที่4ผ่านไปเนี่ยจำได้ว่าประมาณวันที่3วันที่4อะค่ะ จะแอบเห็นรอยเข็มเล็กน้อย ตรงนี้ตรงริมฝีปากด้านบนอีน่าแล้วก็ตรงข้างๆ อาจจะเป็นรอยช้ำแบบรอยเลือดที่มันข้างอยู่ข้างในนิดนึงเข้มกว่าริมฝีปากเราจริงๆนะคะ ซึ่งถ้าไม่สังเกตจริงๆ หรือว่าถ้าเราทาลิปทับเนี่ยซึ่งมันสามารถทาได้นะคะ ก็ไม่เห็นแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ 5-7 วัน อันเนี้ยความบวมนี่คือลดลงแบบเยอะมากแล้ว เกือบจะเข้าที่แต่ว่าไม่ 100% นะคะ แล้วก็รอยแดงๆที่น่าบอกว่าเป็นรอยเข็มก็หายไปแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถแบบทาปากออกไปข้างนอกแล้วก็แบบเชิดๆเลิศๆได้เลยนะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ อัปเดตนะคะ ครบ 3 อาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็น 3 อาทิตย์ที่คุณหมอเคยแจ้งนี่นะว่าก็จริงๆก็เห็นผลชัดเจน 100% ประมาณ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่าก็เห็นแล้ว แต่ว่านี้นะมาถ่ายให้ดู 3 อาทิตย์นะคะ จะเห็นได้ว่าริมฝีปากเนี่ยเข้าที่ 100% เต็ม เป็นริมฝีปากที่นีน่าพึงพอใจมาก happy มากๆนะคะ สิ่งที่น่า happy มากเป็นพิเศษก็คือร่องรอยของริมฝีปากนีน่าค่ะ ดีขึ้นมากจริงๆ ถ้าทุกคนเห็นตั้งแต่แรกจะเห็นว่ามีร่องเยอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยเวลาทาลิป ยิ่งทาลิปกลอสเข้าไปด้วยอ่ะ ปากดูสวยมาก อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองแต่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเป็นผลลัพธ์ที่เราแบบอยากได้มานาน รู้อย่างนี้ก็คือฉีดฟิลเลอร์นานแล้ว เพราะว่ามันไม่ทำให้ปากเราดูเจ๋อดูแบบหนาจนไม่ธรรมชาติอะค่ะ แต่มันช่วยแบบร่องรอยได้ดีมากจริงๆนะคะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนเลยว่า before ก่อนทำแล้วก็ after 3 อาทิตย์มันเป็นยังไงนะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันค่ะ ก็ถ้าใครนะคะอยากมีรูปทรงปากที่สวยงามนะคะ แบบนีน่าที่นีน่า happy กับตัวเองแบบนี้นะคะ ก็ แนะนำเลยค่ะนาทีนี้ต้องไปฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะตามที่น่าบอกว่ามันไม่เจ็บอย่างที่คิดนะคะแล้วก็ไม่บวมด้วยคือง่ายๆเลยถ้าคนที่แบบไม่ได้เจอเราแบบอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาไม่มีทางดูออกนะคะยิ่งสมมุติถ้าทำแบบนี้หน้านะคะเอาจริงๆคือดูเป็นธรรมชาติมากนะคะคือดูสวยแต่ว่าเอ๊ะ สวยแต่ไปทำอะไรมาดูไม่ออกสวยแบบธรรมชาติจริงๆนะคะแนะนำเลยแล้วก็สมมุติถ้าใครกลัวแบบนี้นะในตอนแรกคือมี perception ว่าการฉีดฟิลเลอร์ปากมันคือจะทำให้ปากดูหนาดูเจอดูแบบไม่ธรรมชาติอันนี้ก็สามารถตัดได้เลยนะคะอย่างที่บอกว่ามีแบบมีรูปทรงที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วยิ่งใช้ตัว Kysse Filler ตัวนี้ค่ะมันยิ่งดูเป็นธรรมชาติเข้าไปใหญ่นะคะแล้วสมมุติถ้าใครนะคะรู้สึกว่าโหจะฉีดฟิลเลอร์ปากทั้งทีก็อยากให้ดูแบบดูออกมากไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะคือไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเป็น Kysse แบบธรรมชาติสุดๆแบบนี้หน้าขนาดนี้นะคะเขายังมีตัวเลือกหลาย type นะคะอย่างเช่น Sexy Kiss ตัว Sexy Kiss เนี่ยนะคะจะทำให้ริมฝีปากดูแบบอิ่มฟูมากยิ่งขึ้นเป็นแบบ Caucasian หรือแบบฝรั่งเลยนะคะก็จะดูมีความเซ็กซี่มีความเย้ายวนแบบตระกูลคาร์ดาเชียนแบบนั้นนะคะอันนั้นก็สวยอีกแบบแล้วก็อาจจะเหมาะกับหลายๆคนนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยนะคะสัดส่วนริมฝีปากบนกับล่างจะเป็น1:1 ก็จะแบบสวยเซ็กซี่มากๆนะคะอีก type หนึ่งที่เขามีนะคะนั่นก็คือ Cherry Kiss อันนี้เนี่ยจะทำให้ริมฝีปากอวบอิ่มนะคะทำให้ริมฝีปากเป็นทรงสวยงามเลยก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปทรงกระจับส่วนด้านล่างนะคะจะเหมือนตัวผลเชอรี่อาจจะมีความแบบเว้าฟึบเข้าไปอย่างเงี้ยเล็กน้อยทุกคนก็สามารถแจ้งคุณหมอได้เลยว่าเราอ่ะชอบแบบไหนนะคะอย่างที่บอกนะคะแนะนำคุณหมอเมฆนะคะส่วนตัวนีน่าอย่างที่บอกว่าคุณหมอมีประสบการณ์ยาวนานมากแล้วก็ยังเป็นแพทย์ผู้สอนโปรแกรมฟิลเลอร์นะคะมานานกว่า10ปีด้วยนะคะแล้วตัวคุณหมอเองเนี่ยมีความแม่นยำสูงมากๆในการฉีดฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกซ์ด้วยนะในชั้นริมฝีปากหรือชั้นผิวต่างๆระดับกันเขาจะสามารถรู้ได้เลยว่าตรงนี้ฉีดชั้นผิวหนังชั้นบนแล้วก็อันเนี้ยต้องลึกลงไปหน่อยเพื่อให้มุมปากมันดูแบบฟึบขึ้นแบบนี้คือคุณหมอมีความเชี่ยวชาญมากนีน่าก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้แต่ว่าด้วยประสบการณ์คุณหมอนะคะแล้วก็ประสบการณ์คลินิกที่ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะรับรองว่าแบบถูกใจแน่นอนแต่ว่าสมมุติถ้าใครอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฟังนีน่าพูดถึงยี่ห้อฟิลเลอร์ Kysse แล้วชอบนะคะเดี๋ยวนีน่าขึ้นสาขาหรือว่าชื่อคลินิกต่างๆที่เขามีฉีดตัวฟิลเลอร์ของตัว Kysse นี้ในประเทศไทยนะคะให้ดูใน description กดลิงก์นั้นเข้าไปได้เลยก็จะมีรายชื่อคลินิกเลยว่าคลินิกไหนเนี่ยฉีดฟิลเลอร์ของ Kysse สำหรับริมฝีปากบ้างนะคะก็อยากให้ทุกคนริมฝีปากสวยกันนะคะอย่างตัวนีน่าก็ happy มากๆแล้วก็อย่างตอนนี้ก็รู้สึกว่าทาลิป แล้วริมฝีปากสวยมากทำงานง่ายมากขึ้นเยอะมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนมีริมฝีปากที่สวยงาม แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองแบบสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้นีน่าไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์ หรือมีคอมเมนต์อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วยกด subscribe YouTube ด้วย ฝากติดตามทาง Facebook IG แล้วก็ www.ninabeautyworld.com ด้วยนะคะ แล้วสามารถติดตามชมคลิปอื่นๆ ตามที่น่าขึ้นให้ดูได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>